โอ้โหทรายครับ เป็นทรายอ่าวเข้ามาตรงนี้ทะเลมันไม่ทะเลเปิดกว้างอะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่าวเคยมันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปดูเลยไปอีกที่เดียวข้างในนี้ก็เริ่มเจอป่ามากขึ้นนะครับหลงอีกแน่ๆเลยผมว่าหลงประจำ ไม่เป็นไรเราค่อยถามเอาครับผมจะไป จี พี เอส หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาทางออกเขาบอกว่าพื้นที่อะไรไม่รู้โอ้โอ้โอ้หลุมไปทางไหนนี่รถก็ไล่หลังมานะ เราก็หลงนะ ก็ถนนก็คอนกรีตนะครับก็ยังโอเคอยู่นะไม่ลำบากนะครับถ้าเราไม่เคยมามันก็แบบว่า ด้วยป่านะสภาพป่านะครับเราก็กลัวหลงนะกลัวหลงกลัวอะไรหลายๆอย่างนะแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหามันเป็นกลางวันอยู่นะตรงนี้น่าจะทางขึ้นบ้านชาวบ้านนะ อ่าวผมเจออ่าวแล้วครับตรงนี้อ๋อถนนไปเลียบทะเลนะอ่าวมันก็ฝั่งนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยสวยนะมันเหมือนมันไม่ทะเลเปิดมันไม่เปิดเปิดออกแบบที่อื่นนะมันเหมือนเกาะอะไรขั้นกลางอยู่นะตรงนี้น่าจะจอดรถเล่นได้นะจริงๆน้ำทะเลตรงนี้นะ น่าจะเล่นได้แหละไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองขับไปวนดูครับ มาแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็วนไปอ๋อมีชาวบ้านชาวประมงก็ลงหาปลาอยู่นะ อ่าวเคยตรงนี้นะครับก็เป็นอ่าวเข้ามานะแต่ว่าทะเลมันก็อันดามันแหละแต่มันไม่ค่อยสวยหาดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะจากผมอยู่สมุยมาก่อนผมว่าหาดตรงนี้หาดสมุยมันสวยกว่านะลองวนดูนะครับไม่รู้ว่าไปออกไหนนะทางนี้นะเข้าป่าเข้าป่าไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะจบแค่ตรงนี้นะไม่รู้ไปถึงไหนแล้วทางโน้นนะครับ นี่เป็นต้นจากนะครับ เลี้ยวไม่พ้นอีกนะครับ ขนาดรถสั้นๆเนาะ อ่ะโอเคกลับกันครับผม เขาบอกว่าไปมัสยิดเส้นทางหนีคลื่นสึนามิอ๋อมันจะเป็นป้ายอยู่นะครับคือเขาจะมีให้ให้เรามีป้ายบอกเส้นทางหนีคลื่นนะครับเกิดมีคลื่นมานะครับ มีป้ายตลอดป้ายเตือนตลอดนะครับทะเลสวยเหมือนกันนะแต่ว่ามันคลื่นมัน ด้วยมันบรรยากาศมันไม่มีหาดทรายให้สวยมากเท่าไหร่นะระนองก็คงบางเบนนี่แหละครับถ้าจะ อยู่ได้นะ เราน่าจะเข้าไปในนั้นนะเดี๋ยวนะเอาแต่มันเป็นฝุ่นเยอะนะ โอ้โอ้ข้างหลังเราอะไรสัมภาระตึงตั้งตึงตั้งเสียงโอ้โหภูเขาสูงเลยตรงนี้ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินทาง ถอยออกมาจากไม่ถอยนะครับก็คือเดินทางกลับออกมานะครับจากอ่าวเคยนะครับผ่านภูเขานะผ่านภูเขาสองข้างทางสลับกันไปนะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลงมีอะไรบ้างนะตลอดทางมีป้ายชี้ตลอดนะครับหกร้อยเมตรนะครับถึงอ่าที่พักนะครับเขาเรียกว่าที่หลบคลื่นยักษ์นะครับคลื่นยักษ์สึนามินะครับคลื่นใหญ่มันก็จะก็ก็จะมีที่หลบภัยให้นะครับก็ผมก็ขับวนไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้เมื่อกี้เข้าไปแล้วนะก็ลงหาดได้นะครับลงไปเล่นน้ำได้น่าจะลงได้นะตรงนี้โอ้ควายเล่นปลักนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าที่หลบภัยอยู่ตรงไหนนะครับที่หลบภัยสามร้อย อ๋อที่หลบภัยเราต้องเลี้ยวไปทางอ๋อเลี้ยวทางนี้นะครับที่หลบภัยนะสามร้อยเมตรนะครับเมื่อกี้ทำไมผมไม่เห็นนะเมื่อกี้อ้าวเคยไปทางนี้ตรงนี้น่าจะไปตรงอ่าวหัวแหลมหัวแหลมนั้นนะเมื่อกี้ โอ้โห กายูนะครับกายูกายู มันเป็นลูกเล็กๆนะ ตรงนี้น่าจะเป็นสุสานนะดูดูแล้วใช่จริงๆด้วยครับผมคูโบบ้านอ่าวเคย เขาก็จะฝังไว้ตรงนั้นนะครับ บ้านอ่าวเคยนี่เลยบางเบนเข้ามานะครับตรงนี้นะก็ย้อนไปไหนเออไหนไอ้ที่ เออ ไหนตรงไหนที่เขาหลบภัยเนี่ยอยู่ตรงไหนวะก็หาไม่เจออ้าวสองยี่สิบเมตร อ๋ออยู่ที่นี่นะไอ้ที่หลบภัยนั้นอยู่ที่นี่นะอยู่ตรงไหนเอ่ยขากลับผมไม่เห็นนะที่หลบภัยเอออยู่ตรงไหนยี่สิบเมตรหรือสองร้อยเมตรนะนี่นี่ป้ายอยู่นะ ที่หลบภัยหนึ่งร้อยเมตรอ๋อ หลบที่มัสยิดนะครับอ๋อโอเคโอเคตรงนั้นก็คือไว้หลบภัยที่มัสยิดนะครับมันจะสูงขึ้นเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับไม่รู้ว่าหลบหลบภัยตรงไหนพอป้ายนี่เจออ๋อก็สูงขึ้นมัสยิดอ๋อมัสยิดกับที่หลบภัยคือที่เดียวกัน ก็ย้อนไปเดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปดีกว่านะแสงทองตรงนั้นนะค่อย ถ้าเกิดพักค่อยมาเอาแต่ตรงนี้วิวสวยมากครับ วิวดีมีภูเขานะครับ มีสวนยางด้วยในในช่องเล็กๆนั่นครับ บรรยากาศก็ดีเลยเขานั่นมาอ๋อเมื่อกี้โอเคฝั่งนี้น่าจะทะเลสวยกว่านะ ผมเห็นผมเห็นฝรั่งครับผมเห็นฝรั่งเข้าไปผมเข้าไปด้วยดีกว่าครับฝรั่งเข้าไปไหนครับอ๋อไปได้เลยเหรอในนั้นสถานที่เข็มฝังดินสถานที่แล้วก็โอเคเดี๋ยวค่อยน่าจะติดริมหาดไปได้ โอเคครับเมื่อกี้ถามเขาแล้วนะสาสาธารณะตรงนี้สามารถเออเข้าได้นะ ตรงนี้โอ้โห ควายสามตัวครับ ก็ตรงนี้เป็นหาดสาธารณะริมทิวเขานี่นะเราสามารถเข้าไปได้มีรถยนต์เข้าไปจอดแล้วก็มีถนนถนนดินนะเข้าไปแต่ว่าผมไม่เข้าไปดีกว่านะมีรถเข้าไปนะน่าจะเล่นน้ำได้นะตรงนั้นอ๋อมีเป็นรีสอร์ทนะเข้าพักได้มีโอกาสก็ไม่รู้มีโอกาสตอนไหนนะจะค่อยมาเข้ามาพักนะอันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ขี่กลับเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเช็คเวลาก่อนโอ้ยมองไม่เห็นนะเวลาโอ้บ่ายสามแล้วครับบ่ายสามแล้วนะตอนนี้ผมน่าจะถึงระนองสักสี่โมงนะสี่โมงกว่าอีกแน่เลยผมว่านะก็วันนี้วันอังคารนะไม่มีนักเรียนนะครับเหลือน้ำมันสามขีดนะเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับระนองกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแบตที่ทางเข้าแล้วกันนะครับอาจจะปั๊มนะเดี๋ยวเราแวะปั๊มนิดนึงเมื่อกี้มันมีปั๊มอยู่ตรงนั้นสามครึ่งโรงเรียนใกล้จะเลิกเลยนะเดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับระนองกันนะครับ วันนี้ได้มานั่งที่เอ่อ ท่าเรือนะครับเป็นสะพานลงท่าเรือนะบรรยากาศ ชุมชนนะครับก็ขับรถช้าๆ ก็โอ้ย ก็ไปถึงทางแยกนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเนาะออกไปที่ฝั่งกระเปอนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ก็กล้องยังกระพริบอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่มันจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับกำลังเดินทางกลับระนองนะครับจากหาดบางเบนนะครับจะใช้เส้นทางเดิมนะครับในการกลับนะออกจากตรงนี้ไปก็ประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะโค้งเยอะหน่อยตรงนี้นะ ออกไปไม่ถึงไม่ถึงสิบกิโลนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ ปิดชิววิ่งทำความเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวออกไป จอดที่ปั๊มแป๊บนึงนะเดี๋ยวออกไปแวะที่ปั๊มข้างนอกนะครับตรงนี้ก็ ยังเป็นชุมชนอยู่นะก็เดินทางไม่ความเร็วเยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะความเร็วอยู่ที่หกสิบ เจ็ดสิบนะครับอยู่เจ็ดสิบนะครับ โอ้ไกลนะครับ ไก่ไก่ข้ามถนนนะครับเราก็ตื่นออกตกใจกลับนะครับเขาก็ตกใจรถก็ข้ามกัน โอเคนะครับเราก็ขับยาวออกไปหน้าปากซอยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปแวะปั๊มกันที่ อ่าบ้าน สำนักนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เริ่มเป็นป่าแล้วนะครับเขตชุมชนเล็กน้อยตรงนี้นะยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวเลยตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนแล้วนะก็ยังวิ่งเร็วไม่ได้อยู่ดีนะครับพื้นที่มันไม่มีไหลทางเนาะเราก็วิ่งกัน ไม่เร็วมากนะ แล้วก็มันมีสลับกับสะพานด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นป่าโกงกลางป่าชายเลนนะครับข้างๆนะระหว่างสองข้างทางนะครับทางก็ดีนะครับทางดีอยู่ แต่ว่าก็ถนนเล็กก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็มีสะพานเป็นระยะระยะนะครับน่าจะประมาณ สามถึงสี่ สะพานนะตรงนี้นะครับทำความเร็วออกไปนิดนึงนะครับก็ไม่น่าจะตกนะฝนแต่ว่ามันมืดๆนะครับ ครึ้มๆหน่อยนะครับ ขอให้ไม่ตกไปจนถึงระนองแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็ไม่เอาไอ้ที่บังของ กล้องนะครับทำความเร็วสักประมาณเจ็ดสิบนิดๆนะครับออกไปนะตรงนี้ก็ทางดีมากเรียบนะครับ ส่วนข้างทางรู้สึกว่าเขาจะขุดเหมือนกับเสา น่าจะเป็นเสาไฟแล้วก็ ไว้ส่องสว่างทางนะเพราะว่าดูแล้วแถวนี้มันไม่มีไฟส่องสว่างทางเลยนะครับกลางคืนนะ มันจะเป็นทางมืดๆนะระหว่างทางก็ระมัดระวังนะครับขี่ก็ระวังนิดนึงนะครับเราอาจจะทำเวลา ไม่ได้ทำเวลาหรอกครับขี่ก็แต่ว่าแบบว่า เออก็ไม่ได้ชมนกชมไม้ชมวิวอะไรต่างๆอ่านี้โค้งปุ๊บเจอสะพานปั๊บนะครับตรงนี้ก็ต้องระวัง เพราะว่ามันจะฉลับแล้วก็อาจจะไปชนราวสะพานได้นะครับก็อันตรายนะนี่ก็น้ำเริ่มลงแล้วนะครับเมื่อกี้ก็มันขึ้นแล้วก็ผมมาอยู่พักหนึ่งน้ำก็ลงนะ ตรงนี้ก็จะมี อีกห้ากิโลนะมันจะมีที่ ที่หลบคลื่นอีกเหมือนเดิมนะแถวนี้ถ้าคลื่นสึนามิมาถึงหมดนะครับเพราะว่าดูจากป้ายแล้วมัน มันเป็นป่าโกงกางนะครับป่าชายเลนนะมันขึ้นมาได้หมดเลยแถวนี้นะครับก็เขาก็ทำที่หลบภัยเอาไว้นะครับสูงๆนะ เหมือนคล้ายๆลักษณะอนามัยนะครับมีฐานมั่นคงนะครับกันคลื่นกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมว่าที่นี่ถึงมีคลื่นมาแค่น้ำใต้สูงก็มีป่าชายเลนเยอะป่าชายเลนช่วยกันกันธรรมชาติของมันเองได้เยอะนะครับตรงนี้เหมือนรอยเหมือนว่าฝนลงลงมานิดๆแล้วนะเมื่อกี้เพราะว่าผมสังเกต อาอากาศที่มันร้อนปะทะตัวแล้วก็เออพื้นดินนะครับผมขอหลบไปเลนนี้นิดนึงนะครับขอโทษทีครับ อ่าเราก็วิ่งออกมาเหลือสี่กิโลถึงตรงโน้นนะครับถึงหน้าปากทางนะปากซอย แล้วก็สี่สิบเจ็ดกิโลถึงระนองนะครับ แล้วก็วิ่งวนตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมนะครับผมก็ไม่กล้าเสี่ยง ขี่เร็วๆนะเดี๋ยวผมข้ามเลนไปหน่อย เพราะว่าหลุมมันเยอะคือเราไม่เคยมาเลนนี้ทีไงครับพอเราไม่เคยมาเลนนี้ทีเราก็กังวลนะครับเรื่องว่ามันจะตกหลุมนะตรงนี้ก็ สามจุดเจ็ด กิโลนะครับถึงนะที่อะไรล่ะที่กันคลื่นนะที่หลบคลื่นเป็นหอรอหลบภัยตรงนี้ก็ผ่านบ้านบังแล้วนะครับถึงบ้านบังแล้วนะบังกลับบ้านแล้วแน่นอนนะเพราะบ่ายสามกว่าแล้วแกคงไปรับน้องนะครับหลานของแกนะเราก็ตามหลังบังไปนะก็ ตรงนี้ปกติโค้งนี้เข้าได้นะแต่ว่าตอนนี้เป็นรอยปะแล้วผมก็ ไม่เสี่ยงเข้าแรงๆไปนะเกิดฉลับขึ้นมาหลุดนี่ มันจะมีราวรับอยู่นะครับไอ้ราวเนี่ยมันจะรับเราย้ายตกถนนนะไม่ใช่ให้ไม่ให้เจ็บนะ ย้ายเราตกถนนแต่ว่ามันก็เจ็บเลยนะครับโอ้โหอากาศร้อนปะทะตัวนะเพราะว่าฝนผ่านไปฝนลงนิดๆนี่ภาคใต้ร้อนนะครับพอมันลงแล้วให้ไอความร้อนขึ้นพอฝนน้ำน้อยๆเนี่ยมาลงนิดๆลงเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ไอความร้อนขึ้นจากถนนนะเหลือไม่กี่เท่าไหร่แล้วนะไม่ไม่กี่กิโลแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะถึงหน้าปากทางเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายออกไปเพชรเกษมนะเออไปชนเพชรเกษมตรงนี้นะ ไปชนเพชรเกษม อันนี้ก็ สองจุดหก กิโลเมตรนะครับถึงที่หลบภัยนะถ้าเกิดว่ามันมีภัยจริงๆนะครับมีสึนามิเข้ามาจริงๆก็เราก็ต้องวิ่งตามเส้นทางนี้นะเขาจะมีบอกเราว่าให้เราวิ่งไปทางไหนนะเพราะว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่นะเราหาไม่เจอนะเราไม่เคยเจอเราก็ต้องหาที่หลบภัยนะครับรถก็ต้องทิ้งไว้ข้างล่างก่อนนะนะรถมันเสียเราซ่อมได้นะแต่คนนี้ซ่อมไม่ได้นะ ก็ตรงนี้ก็เป็นคลองนะ คลองที่เขาลงตรงนี้อ๋อคลองที่เท่าไหร่นี้บางบอกว่าอ๋อตรงนี้ไงที่เขามาลงไปคลองล่องแพล่องแพเปียกนะก็คือล่อง แพลงในน้ำมั้งครับเห็นบังคุยอยู่เมื่อกี้ก็เหลืออีกสองกิโลเพชรเกษมนะครับตรงนี้สี่สิบห้ากิโลนะครับกับเมืองระนองนะครับก็ข้างหน้าจะเป็นเขานะครับเขานั่นมันจะอยู่หน้าถนนเพชรเกษมนะเราก็วิ่งย้อนกลับไปนะครับก็บรรยากาศน่าจะมองเห็นชัดนะในกล้องนะครับผมก็ตอนนี้ก็มันใกล้จะเย็นแล้วไงผมก็ต้องกลับไปเปิดร้านสักหน่อยนะครับวันนี้เผื่อใครผ่านไปผ่านมาเผื่อเขาเออเห็นห้องดนตรีเปิดอยู่ก็เขาจะได้มาเรียนบ้างนะช่วงนี้ก็นักเรียนก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเจอโควิด สิบเก้า เข้าไปนะครับ สองสาม ปีแล้วนะโควิดมาอยู่กับเราไม่รู้จะอยู่ตลอดไปหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคใกล้แล้วนะครับตรงนี้ก็อีก หนึ่งจุดสอง กิโลนะสำหรับที่หลบภัยนะครับก็ไกลเหมือนกันนะมีอยู่ สองสาม ที่นะที่ผมเห็นนะครับก็เอาไว้หลบภัยนะเขาก็สร้างเอาไว้สมัยที่โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยครับตรงนี้วิวดีมากนะครับมองเห็นภูเขาด้านหลังแล้วก็เข้าโค้งไปรับนะครับตรงนี้นะ เมื่อก่อนสึนามิมาครับเขาเลยสร้างไว้ให้ชาวบ้านหลบภัยกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าป้ายหอหลบภัยอยู่ตรงไหนเมื่อกี้มันบอกว่าชี้มาทางทางนี้นะแถวแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้จริงๆมันน่าจะอยู่ติดถนนหน้าหอหลบภัยนี้นะแต่ไม่รู้เขาไปได้ที่สร้างตรงไหนนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ป้ายหายไปแล้วนะหอหลบภัยอยู่ตรงไหนต้องคือ คือถ้าเราไม่ใช่ชาวบ้านเนี่ยเราน่าจะไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่ผมเห็นหอหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปตอนเข้าไปนะเข้าไปถ่ายนะ ผมเห็นหอหนึ่งแต่ว่าตรงนี้หาไม่เจอแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ อยู่ดีๆป้ายก็หายไปเลยนะครับต้องถามชาวบ้านเอานะถ้าเราอยากรู้นะและแล้วเราก็มาถึงถนนเพชรเกษมนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวขวาไปกระปือนะครับ เลี้ยวขวาไปกระปือเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อไประนองนะครับ ขวาไปตะกัวป่านะครับตรงนี้นะกระปือไปตะกัวป่าไปพังงาลงไปภูเก็ตนู่นนะครับผมก็จะไป ซ้ายนะครับแล้วก็เข้าเมืองระนองนะตรงนี้ฝนไม่ตกนะเมื่อกี้ ไม่มีถนนไม่เปียกเดี๋ยวผมจะไปแวะปั๊มเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นะน้ำมันไม่น่าจะต้องเติมนะครับผมว่าเดี๋ยวค่อยไปเติมดีกว่ายืนพื้นไป ไม่ต้องเยอะนะครับตรงนี้นะไปช้าๆตรงนี้โรงเรียนนะเด็กก็ใกล้เลิกเรียนแล้วนะครับผมก็ว่าจะไปแวะเข้าห้องน้ำสักหน่อยเดียวก็จะขับช้าๆก่อนนะครับตรงนี้นะแบตก็ใกล้จะหมดแล้วออกไปได้หรือเปล่านี่โอ้หลุมหลุมเยอะนะครับตรงนี้นะผมดึงไฟเลี้ยวก่อนดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าปั๊มแป๊บนึงนะครับ เราจะเข้าห้องน้ำตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เปลี่ยน โอ้ โอ้ข้างหลังไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะครับปึ้งปังปึ้งปังไปหมดนะครับแวะเข้าห้องน้ำเปลี่ยนแบตเตอรี่กล้องแป๊บนึงนะครับยังไม่หมดนะ อึดมากเลยแบตแบตเตอรี่นะครับ โอ้แบตเตอรี่อึดมากยังไม่หมดนะครับ